เอโยสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชื่นชอบการหายใจทางดูดทุกๆคนทุกๆท่านฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Mining Simulator 2 ท่านผู้ชมฮะ กลับกันมาใน EP ที่ 3 ท่านผู้ชมฮะ หลังจากที่ EP ที่ 2 ท่านผู้ชมฮะ เราได้ไปตะลุยในเรื่องของดินแดน Cyber Galaxy มาแล้วถูกไหมในคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป EP 2 ย้อนกลับไปดูคลิป EP 2 ก่อนได้นะ ก็แน่นอนท่านผู้ชมฮะสำหรับ EP 3 ในคลิปนี้ชื่อคลิปมันก็บอกอยู่แล้วว่าวันนี้เราจะมาตะลุยดินแดนใหม่กันท่านผู้ชมฮะ ซึ่งดินแดนใหม่อันนี้ท่านผู้ชมฮะบอกได้เลยครับว่าผมคาดไม่ถึงนะ ตอนแรกเราขึ้นไปบนดวงจันทร์หรือไปดาวอื่นไปแล้วท่านผู้ชมฮะ แต่ในคลิปนี้ท่านผู้ชมฮะเราจะกลับมายังพื้นโลกหรือเปล่าก็ไม่รู้ท่านผู้ชมฮะเพราะว่าดินแดนถัดไปเป็นดินแดนดาวดวงใหม่ที่อัปเดตเข้ามาท่านผู้ชมฮะซึ่งแน่นอนท่านผู้ชมฮะเวลาที่เราจะไปดาวดวงใหม่เนี่ยเราต้องทำการอัปเกรดก่อน ซึ่งการอัปเกรดเนี่ยจะเป็นการอัปเกรด spaceship หรือว่าอัปเกรดในเรื่องของยานอวกาศของเรานั่นเองท่านผู้ชมฮะเพื่อให้ยานอวกาศเรานั้นสามารถที่จะบินไปจนถึงดาวดวงถัดไปได้ท่านผู้ชมฮะนี่คือเงื่อนไขการอัปเกรดท่านผู้ชมฮะหากคุณกำลังมองหาร้านขาย Robux ที่สุลต่านอย่างผมนั้นไว้วางใจ ก็นี่เลย Maru Shop ร้านบริการขาย Robux ระบบ ID Pass และระบบ VIP แถมยังมีดีที่บริการกด game pass map ต่างๆ นั้นรวดเร็วทันใจภายใน 15-30 นาที ร้านดีๆ แบบนี้ BennySz แนะนำ ซึ่งแน่นอนเลยว่าเงื่อนไขการอัปเกรดของเจ้าดินแดนที่ 3 หรือว่าเลเวล 3 นี้นะครับ เราต้องมีในเรื่องของ Cyber Token อยู่ที่ 2.5 billion ก็แนะนำว่าใครที่ยังไม่มีเงื่อนไขอะไรเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินแล้วก็แร่เนี่ย ผมแนะนำให้มาฟาร์มในเรื่องของ Cyber Galaxy ให้เสร็จก่อนนะ ซึ่งผมจะแนะนำ trick เล็ก ๆ น้อยๆนะครับ ถ้าเกิดคุณจะฟาร์มหาแร่ที่เขาต้องการเนี่ย ผมแนะนำให้ฟาร์มตั้งแต่ดินแดนที่ 3 ไปจนถึงดินแดนที่ 4 เนี่ย คุณจะเจอแร่ที่เขาแนะนำมาค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลยก็ว่าได้ท่านผู้ชมฮะผมก็แอบมาฟาร์มนอกรอบแล้วแหละนะคือแบบนะ ผมก็แอบเข้ามาส่องเงื่อนไขมันก่อนไงท่านผู้ชมฮะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะใช้เวลานานเกินไปในคลิปนี้ไงอ่ะถือว่าแอบขี้โกงดู spoil นิดหนึ่งแล้วกันนะ มาท่านผู้ชมฮะซึ่งแน่นอนเลยว่าผมไปฟาร์มนอกรอบมาแล้วนะครับแร่ที่เขาต้องการเนี่ยผมก็มีครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะได้เวลาปลดล็อกดินแดนถัดไปท่านผู้ชมฮะเรามาดูกันว่าดินแดนถัดไปจะเป็นในเรื่องของ ATLANTIS ท่านผู้ชมฮะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมกลับมาที่บนโลกหรือว่าผมไปโลกอีกใบหนึ่งที่เป็น ATLANTIS เลย แต่ว่าดูดาวดวงนี้สิท่านผู้ชมฮะมันเป็นสีฟ้าน่าไปมากๆเลย เรียบร้อยฮะตอนนี้ผมมาอยู่บน ATLANTIS และตรงนี้มีร้านค้ากับที่ขาย ส่วนอันนี้เป็นอีหยังว่ะโอ้เดี๋ยวนะ โอ้เดี๋ยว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 ไข่จะออกไปใน 4 อาทิตย์เลยเหรอ โอ้โห นานอยู่นะ เดี๋ยวค่อยเปิดก็ได้ ส่วนนี้เป็นไข่ปลดล็อกตามดินแดนปกติเลยถูกไหมเดี๋ยวนะมันมีเหมืองกี่เหมือง โอ้ นี่ไงท่านผู้ชมฮะ ATLANTIS นะครับ ตอนนี้มีเหมืองแค่ 3 เหมืองเท่านั้นเองนะครับ ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะ ถ้าเกิดเรามาดูอัปเดตเนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไรเข้ามาเยอะมากเลย มีไข่เข้ามา 3 ฟอง มีสัตว์เลี้ยงเข้ามาใหม่ 20 ตัว โอ้ แล้วก็มีแร่ใหม่เข้ามา 5 ตัว แสดงว่าเจ้าดินแดน ATLANTIS เนี่ยมีแร่ใหม่แค่ 5 ชนิดเองอย่างนั้นเหรอ ค่อนข้างที่จะน้อยมากเลยนะ เรามาดูในเรื่องของร้านค้าก่อนท่านผู้ชมฮะ Rebirth Store ตรงนี้ เอ๊เหมือนเดิมไหมอะท่านผู้ชมฮะ เหมือนจะเหมือนเดิมเลยนะ โอเคไม่เป็นไรฮะ ร้านค้า Rebirth Shop เราอาจจะข้ามไป เรามาสนใจตรงนี้ดีกว่าท่านผู้ชมฮะว่ามันจะมีในเรื่องของ pickaxe อันใหม่เข้ามาหรือเปล่า ผมคาดหวังว่ามันจะมีเข้ามาสักทีหนึ่งนะ และ อู้ นี่ท่านผู้ชมฮะ Shell Saber เหรอ Saber หอยอย่างนั้นเหรอ โอ้ power 4,900 แล้วก็คูณ speed อยู่ที่ 910 เดี๋ยวท่านผู้ชม โอ้เดี๋ยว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 ผมจะตกใจทำไม แต่ก็ต้องตกใจสิท่านผู้ชมฮะ ใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยบอกเลยครับว่าอันนี้คุ้มมาก บวก 4,900 power เลยนะ แทบจะเท่ากับเจ้าโอเมก้าที่ผมมีอยู่เลย โอ้ อันนี้คุ้ม อันนี้คุ้ม อัปเดตนี้ถือว่าดีมากๆท่านผู้ชมฮะ เฮ้ยคุ้มอ่ะ แล้วก็กระเป๋า กระเป๋าเดี๋ยวนะ กระเป๋า Infinity เหรอ เดี๋ยวท่านผู้ชมฮะ สายฟรีสามารถมีกระเป๋า Infinity หรือกระเป๋าไม่จำกัดได้แล้ว โดยการมาซื้อเจ้ากระเป๋าหอยอันนี้ ราคา 500 ล้านนะ ก็เฮ้ยคุ้มนะท่านผู้ชมฮะสำหรับอัปเดตในครั้งนี้เฮ้ยผมว่าอัปเดตนี้เหมือนจะออกแบบมาช่วยผู้เล่นใหม่ได้เยอะเลยนะเนี่ย และก็ที่สำคัญเลยท่านผู้ชมฮะ ผมไปอ่านคอมเมนต์น้องๆที่คอมเมนต์ใต้คลิป EP 2 มาท่านผู้ชมฮะ ขอบคุณน้องๆทุกคนมากเลยที่คอมเมนต์บอก trick เล็กๆน้อยๆที่ผมนั้นมองข้ามไปก็คือ เราสามารถอัปเกรดในเรื่องของ pickaxe เราได้หรือ enchant นั่นแหละท่านผู้ชมฮะ คือโดยส่วนตัวผมนะครับ ผมไม่รู้ว่าเจ้า pickaxe เนี่ยสามารถที่จะเอามา enchant ได้นะครับ ขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะที่คอมเมนต์บอก trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าเกิดใครที่มีเทคนิคอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้ตอนนี้เลยนะ ซึ่งการ enchant ก็จะเป็นการอัปเกรด speed ฮะ โอ้ สามารถที่จะเอา coin มา enchant แบบนี้ได้เลย แต่เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมฮะ เรายิ่ง enchant ไปเรื่อยๆเนี่ย โอ้ ดูนี่สิท่านผู้ชมฮะ มันต้องการแร่แล้ว ซึ่งแร่ที่เขาต้องการผมไม่มีนะ อันนี้เป็นการอัปเกรดในเรื่องของ strength อ่ะ อัพไปฮะ ขั้นที่ 2 แล้วขั้นที่ 3 เนี่ยก็ต้องมีแร่ตามที่เขาต้องการอีกแล้วท่านผู้ชมฮะ เฮ้แบบนี้ <laughs> แบบนี้แย่อยู่นะ ซึ่งตอนนี้นะครับเจ้า pickaxe ผมนะฮะกลายเป็นบวก 5,700 แล้วจากเท่าไหร่นะ เดิมๆของมันคือเท่าไหร่อะเดิมๆของมันน่าจะประมาณ 5,000ไหมน่าจะ 5,000 หน่อยๆ อันนี้ผมอัปเกรด strength มานิดหนึ่งนะครับ เฮ้ย ถือว่าเป็น option ที่ดีมากแต่ผมไม่รู้ขอบคุณน้องๆทุกคนอีกรอบหนึ่งมากเลย และนี่อะไรอะกดเคลมมาฮะ อ่ะข้ามไปก่อนแล้วกันท่านผู้ชมฮะ มาดูซิว่าดินแดน ATLANTIS เนี่ยจะมีแร่อะไรให้เราขุดบ้างนะครับ ผมก็สงสัยเหมือนกันนะว่าใต้น้ำเนี่ยจะมีแร่อะไรให้เราขุดนะ โอ้ เราเจอแร่อันแรกแล้วท่านผู้ชมฮะ โอ้ นี่คือหอยท่านผู้ชมฮะ บล็อกละ 25,000 เลยเหรอ โอ้ และนี่สาลายเหรอ โอเค เพราะฉะนั้นเหลืออีก3แร่ที่เราจะต้องค้นหาท่านผู้ชมฮะ แต่โดยส่วนตัวนะครับผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะขุดดิ่งลงไปก่อนดีกว่านะ เพื่อที่จะลองเปิดไข่ดินแดนใหม่นี้ดูนะครับ เผื่อว่าดินแดนนี้นะครับมันจะมีสัตว์เลี้ยง OP กว่าที่ผมมีอยู่นะตอนนี้ ซึ่งมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละนะใช่ไหมมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าดินแดนนี้จะมีสัตว์เลี้ยงที่ OP มากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสัตว์เลี้ยงผมมันก็หน้าเดิมๆไง มันคูณค่อนข้างน้อยอ่ะโอเคท่านผู้ชมฮะดูเหมือนว่าผมนั่นจะมาถึงเหมืองที่ 2 แล้วเหมืองที่ 2 เนี่ยอยู่ประมาณ 250 เมตรหรือเปล่า โอ้เดี๋ยวท่านผู้ชมฮะเรามาโซนเหมืองที่2ไม่ท่านผู้ชมมันไม่ใช่เหมืองที่2สิมันคือเหมืองที่1และเรามาถึงแล้วถูกไหมเดี๋ยวนะรู้สึกว่าผมจะขุดเลยมาหรือเปล่าเนี่ยเหมืองแรกเนี่ยก็จะมีกล่องให้เราเก็บด้วยรับมาฮะได้ 120,000 และตรงนี้มีไข่ให้เปิดด้วยราคา 25,000จะลองเปิดเอาไหม ลองเปิดโอ้ triple มันต้องซื้อ game pass เหรอข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนคือเจ้าเกมนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้เปิดในเรื่องของสัตว์เลี้ยงสักเท่าไหร่นะผมปิด auto delete ก่อนแล้วกันนะอยากรู้ว่า status มันจะเป็นยังไงนะฮะเปิดมาปุ๊บได้ common ท่านผู้ชมฮะโอ้โห คุ้มหรือเปล่าไม่รู้เลยนะมันคือเจ้าตัวนี้เหรอท่านผู้ชมฮะคูณ82 coin คูณน้อยจังเลยแต่ว่าในความคูณน้อยนั้นท่านผู้ชมฮะมันคูณในเรื่องของค่าหอยขึ้นมา 1.2 แต่ว่าสัตว์เลี้ยงเก่าๆเราเนี่ยมันไม่มีการคูณค่าหอยอะไรเลยแต่ถ้าเกิดเราใช้สัตว์เลี้ยงตัวนี้ตัวเดียวมันก็แลจะขุดแร่ช้าไปนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นผมจะกลับไปใช้สัตว์เลี้ยงเซตเก่าก่อนละกันท่านผู้ชมฮะมาครับท่านผู้ชมฮะตอนนี้เราจะมาถึงเหมืองที่2แล้วนะครับเหมืองที่2เนี่ยอยู่ที่ความลึกประมาณ650 เมตรเห็นจะได้นะมาดูกันว่าเหมืองที่2จะมีไข่ราคาเท่าไหร่และมีกล่องให้เราเก็บหรือเปล่ามาแล้วฮะมีฮะท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยว challenge เหรอโอ้ ผมเป็นคนชอบ challenge มากเลยท่านผู้ชมฮะเพราะว่าผมเป็นคนที่ปลดล็อก challenge เก่งมากๆท่านผู้ชมฮะวิธีการปลดล็อก challenge วิธีการปลดล็อก challenge ของผมนะครับก็คือ unlock all challenge reward ฮะราคา 350 Robux นั่นเองนะวิถีสุลต่านมันต้องแบบนี้ท่านผู้ชม 350 Robux นะครับแล้วก็กดเคลมแบบชิลๆเลยท่านผู้ชมฮะดูสิซึ่งแน่นอนท่านผู้ชมฮะว่า challenge ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็น lucky เอย super lucky เอยอะไรประมาณนั้นแล้วก็มี gem บ้างประปรายไปผมคิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะหรือมันคุ้มก็ไม่รู้นะครับสิ่งที่ผมสนใจที่สุดนั่นก็คือวันที่ 14 ท่านผู้ชมฮะภารกิจของวันที่ 14 ก็คือเปิดไข่ 3,000 ฟอง ซึ่งมันเป็นภารกิจที่ง่ายมากและแน่นอนท่านผู้ชมฮะว่า challenge สำหรับวันที่ 14 นี้มีในเรื่องของ Sea Champion อยู่ตรงนี้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่นั่นแหละกดเคลมมานี่หน้าตาดูน่ากลัวมากเลยนะแล้วก็มาที่กระเป๋าเราฮะหน้าตาของมันน่ากลัวอย่างเดียวไม่พอท่านผู้ชมฮะมันยังคูณในเรื่องของค่า coin ถึง 8,500 บวกพลังขุด 8,000 แล้วก็คูณในเรื่องของค่าหอยอันนี้ผมต้องการมาก 3,150 very good ครับก็ถือว่าโอเคท่านผู้ชมฮะสำหรับเมืองที่ 2 ในดินแดน ATLANTIS นะครับมี challenge ให้เราทำนะใครที่อยากจะทำ challenge ก็แวะมาตรงนี้ได้แล้วก็มีไข่ตรงนี้ท่านผู้ชมฮะราคา3,200,000เลยเหรอโอ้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 อะผมลองกดขายดูแล้วกันนะขายปุ๊บ ผมได้มาที่65 billion ท่านผู้ชมฮะอ่ะเราลองเปิดดูสักหน่อยไหมเผื่ออาจจะได้ตัวดีๆไงแบบ ขอตัวดีๆ ได้ shiny common มาท่านผู้ชมฮะผมมี lucky ใช่ไหมอ่ะกดใช้มาเลยแล้วกันฮะ lucky เอ้าเดี๋ยวไปกดใช้แบบ8ชั่วโมงเฉยเลยไม่คุ้มเลยเนี่ย1ชั่วโมงอ่ะ super lucky 20 นาทีแล้วก็ omega lucky สัก ต่ำๆเลย20 นาทีพอท่านผู้ชมฮะลองเปิดไข่ฟองนี้ดูสักหน่อยแต่ผมคิดว่าผมจะไปเปิดไข่แบบฟองข้างล่างดีกว่าไหมโอ้ได้ unique มาท่านผู้ชมฮะ อุ้ยสีแดงอ๋อโอ้โหสีแดงคือตัว rare หรอกเหรอ <laughs> ก็นึกว่าจะออกมาเป็น legend สีขาวคือ common หรือ unique โอเคแลดูอุ้ยสีม่วง epic นี่ไงอู้เดี๋ยวนะ 40% ระดับ epic ฮะเฮ้ยใช้ได้ท่านผู้ชมใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ไหนดูหน่อยว่า status เป็นไงบ้าง คูณในเรื่องของค่า coin อยู่ที่ 570 นะครับ แล้วก็คูณในเรื่องของค่าขุด 560 เอง แต่ที่สำคัญคือเราจะโฟกัสที่คูณหอยนะ คูณหอยที่ 45 ถือว่ามันยังบวกน้อยเกินไปท่านผู้ชมฮะ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะขุดลงไปเหมืองที่ 3 หรือว่าเหมืองสุดท้ายของดินแดน ATLANTIS เลยละกันท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเหมืองที่ 3 เนี่ยจะมีอะไรให้เรารับบ้างนะ หรือว่าจะมี challenge ที่เก็บซ่อนเอาไว้ หรือจะมีไข่ หรือจะมีอะไร เดี๋ยวมารอดูกันดีกว่าท่านผู้ชมฮะ โอเคท่านผู้ชมฮะตอนนี้ผมใกล้จะถึงเหมืองที่ 3 แล้วนะครับแต่ความลำบากก็คือตอนนี้เนี่ย pickaxe ผมเนี่ยรู้สึกว่าพลังมันจะเริ่มไม่พอและที่สำคัญคือสัตว์เลี้ยงผมมันก็เริ่มไม่พอด้วยไงท่านผู้ชมฮะเนื่องจากมันเริ่มขุดช้าแล้วดูสิท่านผู้ชมฮะมันค่อนข้างที่จะแตกยากมากๆเลยแต่ก็ไม่เป็นไรเราลงมาถึงนี่แล้วฮะ Royalty Egg ฮะนี่คือไข่ที่แพงที่สุดของดินแดน ATLANTIS แล้วก็ตรงนี้มี Golden Chain อยู่ตรงนี้ด้วยได้มา40 ล้านโอเคน้อยมากฮะอ่ะลองกดขายดู โอ้โห ขายอย่างนี้ได้เยอะกว่าอีกไข่อันนี้คือแพงสุดแล้วถูกไหมผมลองกลับมาข้างบนแป๊บหนึ่งนะเผื่อมันจะมีร้านค้าอะไรอัปเดตเข้ามามันก็ยังมีในเรื่องของที่ขุดอันเดียวอยู่นะเดี๋ยวลองซื้อให้ดูนะว่าหน้าตาเป็นไงหน้าตาของมันเนี่ยผมว่าน่าจะเท่นะเอ้ยเดี๋ยวนะผมขอถอดเอฟเฟกต์ออกก่อน นี่คือหน้าตาเดิมๆของมันท่านผู้ชมฮะดูดีนะดูไม่ใช่ pickaxe ไปแล้วท่านผู้ชมฮะมันจะเอามาขุดยังไงเนี่ยโอเคแต่ก็กลับมาใช้เจ้าโอเมก้าของผมอันเดิมแล้วกันนะส่วนเจ้าไข่ Royalty ท่านผู้ชมฮะมันจะออกไปใน 4 อาทิตย์นะซึ่งแน่นอนท่านผู้ชมฮะว่าการเปิดไข่เจ้า map นี้เนี่ยบอกเลยครับว่ามันยากนะก็คือ map นี้มันมาจากผู้พัฒนา Bubble Gum นั่นแหละใครที่เคยเล่น Bubble Gum มาเนี่ยจะรู้ดีว่าการเปิดไข่เจ้า map Bubble Gum เนี่ยมันยากมากๆแล้วก็ map นี้ก็เช่นกันท่านผู้ชมฮะยิ่งถ้าเกิดผมไม่มี game pass lucky ครบเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากๆที่จะได้มาครอบครองแบบง่ายๆนะในเรื่องของเจ้าตัว Mythic หรือ Legend เนี่ยผมว่ามันน่าจะยากแต่ก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชมฮะไหนลองเปิดมาหน่อยว่าเราจะได้สีม่วง มาถึงก็ได้ epic เลยเหรอ คือตอนนี้เนี่ยผมต้องการสัตว์เลี้ยงที่มันมีพลังขุดเยอะๆนะครับ ไหนดู status เจ้าตัว epic หน่อย epic ก็บวกน้อยเหมือนกันเลยนะเอ้ยแย่จังเลย แต่อย่างน้อยมันก็น่าจะเยอะกว่าเจ้าตัวนกแก้วนี้แล้วกันนะ เพราะฉะนั้นเราจะเปิดหาเจ้าตัว epic เยอะๆ หรือถ้าเกิดเราโชคดีหน่อย เราจะได้เจ้าตัวแบบ question mark แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วท่านผู้ชมฮะ เราจะเปิดไข่ใช่ไหม มันหักห้ามใจผมไม่ซื้อ game pass ไม่ได้แล้ว game pass เปิดไข่แบบ 3 ฟองนะครับซื้อมาเลยนะฮะ ราคา 750 Robux นะครับ ว่าจะไม่ซื้อแต่สุดท้ายก็ต้องซื้อท่านผู้ชม มา epic ออกค่อนข้างที่จะรัวฮะ มาสามารถเปิดแบบ 3 ฟองได้แล้ว จะได้ประหยัดเวลาหน่อยไม่ใช่อะไรนะครับ ไม่งั้นมันจะนานเกินไปนะ
เอาไปบอกกับใครนะให้มันเป็นความลับมันจะเป็นไปได้ไหมแค่เธอกับฉันรู้แค่นั้นพอได้ไหม
โอ้ โอ้ อู้ ผมได้ระดับ Legend กำลังเล่นโทรศัพท์แบบเพลินๆ Legend เดี๋ยวนะ เจ้า Legend ออกมาแล้วท่านผู้ชมฮะ บวกในเรื่องของค่าขุดอยู่ที่ 2,400 แล้วก็คูณ coin 2,200 แล้วก็คูณในเรื่องของค่าหอยเนี่ย 550 เฮ้ยท่านผู้ชมฮะ คุ้มเลยเนี่ย โอกาส 1 ใน 1,800 โอ้โห ถือว่าโชคดีมากเลยท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวนะ แต่ว่านี่ไงท่านผู้ชมฮะ เจ้าตัว Epic ผมนะครับ ตอนนี้เนี่ยเปิดได้ระดับ shiny มาด้วย ซึ่งถ้าเกิดเป็นระดับ shiny ปุ๊บเนี่ย คูณ coin 1,900 นะครับ บวกพลังขุด 1,900 และก็ที่สำคัญเลยคูณค่าหอย 310 ก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็มีหลายตัวที่ยังเป็นแบบระดับธรรมดาอยู่ เพราะฉะนั้นฮะ เดี๋ยวเราจะเอาระดับธรรมดาเนี่ยไป enchant หรือว่าทำให้มันกลายเป็น shiny ท่านผู้ชมฮะถ้าเกิดเราจะทำ shiny เนี่ย เราต้องมี fire shard แล้วผมไม่ได้ไปฟาร์ม fire shard ไว้เลย ไม่เป็นไร แต่เดี๋ยวนะมันสามารถเอา shiny มาทำให้เป็นระดับอื่นได้อีกไหมก็คือระดับสูงสุดมันคือ shiny ท่านผู้ชมฮะไม่สามารถที่จะเอา shiny มารวมกันอีกได้แล้วเหรอแต่ก็ต้องชื่นชมเลยท่านผู้ชมฮะว่าเจ้าแบบนี้เนี่ยออกแบบสัตว์เลี้ยงมาค่อนข้างที่จะสวยนะ ก็แน่นอนท่านผู้ชมฮะมันอารมณ์เดียวกับ Bubblegum Simulator เลยสัตว์เลี้ยงแบบแนวนี้คล้ายๆกันเลยนะแบบเหมือนกันเลยตัวเหลี่ยมๆแล้วก็มีแบบ object นู่นนี่นั่นเต็มไปหมดแต่ว่าเจ้าตัว Legend ที่ได้มาเนี่ยก็ดูสิท่านผู้ชมฮะค่อนข้างสวยนะ ผมชอบสีสันมันนะดูแบบเท่ๆดี ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันรออัปเดตหน้าเข้ามานะครับว่าจะมีอัปเดตอะไรเข้ามา ส่วนถ้าเกิดใครอยากให้ผมไปเล่น map ไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ชื่อ map ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับถ้าเกิดคุณมี map ที่แบบว่าอยากจะแนะนำให้ผมไปลองเทพทรูดูก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยท่านผู้ชมฮะก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆเนี่ยอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครสำหรับในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time.